การเพียนสั่งสมบุญบารมีและมันทำใจหยุดนิ่งเพื่อให้เขาถึงพระรตนตาัยภายในให้เขาไปสัมผัสกับแหล่งของความสุขที่แท้จริงและความบริสุทธิ์ภายในนับเป็นสิ่งที่มีคุณค่าอย่างสูงสุดเป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้ชีวิตของเราเปลี่ยนไปจากผู้มีทุกข ก็มาเป็นผู้มีความสุขจากผู้ไม่รู้ก็กลายมาเป็นผู้รู้แจ้งได้รางวัลแห่งความเพียรพยายามเพื่อทำใจหยุดนิ่งนี้นะเป็นรางวัลชีวิตที่มีค่ายิ่งกว่าเหรียญตราใดๆในโลกเป็นรางวัลแห่งความสุขความสมปรารถนาที่มวลมนุษยชาติต่างก็แสวงหากันมาตลอดชีวิต ใจหยุดคือสุดยอดของรางวัลที่เราสามารถให้กับตัวเราเองได้และใจหยุดนิ่งก็เป็นเหตุให้ชีวิตเราปลอดภัยในระหว่างการเดินทางไกลในสังสารวัตรกระทั่งได้บรรลุถึงจุดหมายปลายทาง่อที่สุดแห่งธรรมกันนะจ๊ะ พระสัมมาสมัมพุทธเจ้าตรัสไว้ในมาคสูตรว่าปบเพวะทานาสม,มโนก่อนให้มีใจผ่องใสท้าทางจิตตังภาษาทเยขณะให้จิตก็ผ่องใสทัตวาอัตมนโนโหติครั้นให้แล้วก็ชื่นใจ เอสายัญยสะสัมปทานี้คือความสมบูรณ์แห่งยันสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณภูเขาคิจกูดกระไลกรุงราชเครมานพชื่อมคะเป็นนักสังคมสงเคราะห์เพราะเป็นผู้มีจิตเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว จึงได้บริจาคทานให้กับพวกยาจกวันิพกพระนจรและคนกรรมพระรวมไปถึงถวายทานกับนักบวชนอกพระพุทธศาสนาเพราะเขาเข้าใจว่าเป็นพระอระหันต์แต่เนื่องจากเขาเป็นคนมีปัญญาจึงพัสังเกตผลแห่งทานที่ตัวเองได้ทำไปว่าเกิดประโยชน์ใหญ่เพียงใด ก็พบว่าแม้ตัวเองจะบริจาคทานมากขนาดไหนก็ไม่เห็นว่าคนที่มารับทานจากตนจะกลายเป็นคนดีมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับของสังคมหรือจเจริญรุ่งเร,องเรืองในชีวิตเหมือนกับคนอื่นๆเลยคนที่ยากจนก็ยังจนอยู่วันยังขํา คอยแต่จะมารับทานอยู่นั่นแหละที่เป็นคนกรรพราก็ไม่เห็นจะพัฒนาคุณภาพชีวิตให้สูงขึ้นส่วนทานที่ถวายกับนักบวชตนเองก็ไม่รู้ถึงคุณธรรมภายในของท่านว่าเป็นสมณนะหรือเป็นพระอรหันต์หรือเปล่าจึงวิตกว่าทานที่ให้แก่คนกรรพระและคนเดินทางที่มาถึง จะเป็นทามีผลมากหรือไม่หนอเขาเฝ้าเก็บคำถามนี้เอาไว้ในใจไม่กล้าถามใครจนกระทั่งได้ฟังเรื่องราวของพระสมมาสมุทรเจ้าจากเพื่อนว่าพระสมณะโคโดมผู้ออกบวชจากตระกูลขติยาลาศรงทราบอดีตปัจจุบันและอนาคตจึงคิดว่า เมื่อพระองค์ทรงเป็นสัพพัญญูก็จะต้องรู้ผลแห่งการบริจาคทานที่เราสาสรมเอาไว้มากมายว่าแล้วก็ไม่หลังเลได้ชวนกันไปกับเฝ้าพระพุทธองค์เมื่อผ่านการปราศัยพอให้ระลึกถึงกันแล้วเขาก็นั่งหน้าี่ควรส่วนข้างหนึ่งและก็ได้ทูลถาม พระผู้มีพระภาคเจ้าว่าข้าแต่พระโคดมผู้เจริญข้าพระองค์เป็นทายกเป็นทานบดีเป็นผู้รู้ความประสงค์ของผู้ขอควรแก่การขอย่อมสแสวงหาโพกรัพย์โดยธรรมครั้นสแสวงหาได้แล้วย่อมนำโพกรัพย์ที่ได้มาโดยธรรมถวายแก่ปฏิกะหกหนึ่งองค์บ้าง สององค์บ้างสามองค์บ้างไปถึงหนึ่งรอยองค์บ้างหรือยิ่งกว่านั้นบ้างข้าแต่พระโคโดมผู้เจริญเมื่อข้บโลงถวายทานอยู่อย่างนี้บูชาอยู่อย่างนี้จะประสบบุญมากหรือไม่หนอพระผู้มีภาคเจ้าตรัสให้กำลังใจว่าดูก่อนมานพ เมือ่อท่านให้อยู่อย่างนั้นบูชาอยู่อย่างนั้นย่อมประสบบุญมากแท้ดูก่อนมานบผู้ใดแลเป็นทานนบดีรู้ความประสงค์ของผู้ขอควรแก่การขอย่อมสแสวงหาโภกทระพับโดยธรรมครั้นสแสวงหาได้แล้วกระดมโพกทระพย์ที่ตนได้มาโดยธรรม วายแกป่ปฏิคาหกผู้นั้นย่อมประสบบุญมากออมมาข้ามานบได้ฟังพุทธว,วิสัชนาแล้วก็เกิดกําลังใจว่าตัวเองน่ะได้บุญแล้วแต่ก็ยังไม่คลายความสงสัยจึงทูลถามต่อไปว่าบุไดเป็นคฤรัหั์ควรแก่การขอ เป็นทานบาดีมีความต้องการบุญให้ข้าวน้ำบูชากับคนเหล่าอื่นในโลกนี้การบูชาของผู้บูชาอยู่อย่างนี้จะพึงบริสุทธิ์ได้อย่างไรพระบรมศาสดาทรงแนะนำว่าผู้ใดเป็นคารหัสควรในการขอ เป็นทานบดีมีความต้องการบุญให้ข้าวน้ำบูชาแก่ชนเหล่าอื่นในโลกนี้ผู้นั้นพึงให้ทักกินในยะบุคคลยินดีได้มาขามานบได้ทูลถามตรงๆว่าขอพระองค์แนะนำว่าจะเป็นทักขนในยะบุคคลแก่ข้าพระองค์ในเถิดพระผู้มีพภาคเจ้า ตรัสพยากรณ์ว่าชนเหล่าใดแลไม่เกี่ยวข้องหาเครื่องกังบลไม่ได้สำเร็จกรณียกิจแล้วมีจิตคุ้มครองแล้วเที่ยวไปในโลกชนเหล่าใดและราคะโทสะและโมหะได้แล้วมีอาสวะสิ้นแล้วอยู่จบพรหมจรรย์ชนเหล่าใด ปราศจากความโลภไม่ยึดถืออะไรว่าเป็นของเราไม่มีความหวังมีอสวะสิทธ์แล้วอยู่จบพรมจันท์ชนเหล่าใดละกามทั้งหลายได้แล้วไม่ยึดถืออะไรเที่ออไปมีตนสมรวมดีแล้วเหมือนกระสวยที่ตรงไปชนเหล่าใด ราศจากความกำนัดมีอินทรีย์ตั้งมั่นดีแล้วพ้นจากการจับของกิเลสเ,เปล่งปลั่งรุ่งเรืองอยู่เหมือนพระจันทร์พ้นแล้วจากราหูสว่างสวยอยู่ฉะนั้นปรามพึงถวายทยธรรมบูชาในชนหล่อนนั้นตามการเถิดมาขามานกครั้นทราบคุณสมบัติของทักคิณในยะบุคคลแล้วก็ไตรตรอง ถึงบุคคลตนได้บริจาคทานให้ไปนั้นว่าไม่มีความบริสรุทธิ์กายวาจาใจไม่ได้อยู่จบพรหมจรรย์ดังพุทธปยากรเลยแสดงว่าก็ตั้องได้บุญไม่เต็มที่เมื่อพระองค์ตรัสบอกทักคินในยะบุคคลได้ก็แสดงว่าโรงย่อมทรงทราบผู้เป็นทักคินในยะบุคคล โดยปัญญาตัดสรุอย่างแน่นอนวันแล้วก็ทูลถามว่าขอพระองค์ตรัสบอกความถึงพร้อมแห่งยันแกนข่ข้าพระองค์ในเถิดข้าพระองค์จะได้บูชายันในถูกวิธีพระผู้เมีพระเจ้าตรัสว่าดูก่อนมาคะเมื่อท่านจะบูชาก็จงบูชาเถิดและจงทำเจตเพ่องใสในการนั้งปวงเพราะยัน ย่อมเป็นอารมณ์ของบุคคลผู้บูชายันบุคคลตั้งมั่นในยันนี้แล้วย่อมละโทสะเสียได้อันหนึง่งบุคคลผู้นั้นปราศจ,จากความกำหนัดแล้วพึงกำจัดโทสะเจริญเมตตาจิตอันหาประมาณมิได้ไม่ประมาทแล้วหนึ่งเนืองทั้งกลางวัน และกลางคืนพึงแผ่เมตตาอันเป็นอัปปมัญญาภาวนาไปทั่วทุกทิศครันละโลกแล้วย่อมมีพรหมโลกเป็นที่ไปเนื่องจากมาคะมนบมีพื้นฐานในเรื่องเกี่ยวกับพรหมโลกครั้นสดับเมตตาภาวนาจะเป็นทางไปแห่งพรหมโลกซึ่งตนเคยปฏิบัติมา ก็ศรัทธาเลื่อมใสในพระผู้มีพระภาคเจ้ายิ่งขึ้นเพราะตนเองก็มีใจน้อมไปในพรโมโลกอยู่แล้วเลยคิดว่าการเกิดในพรโมโลกเป็นความบริสุทธิ์หลุดพ้นจึงทูลถามถึงทางไปพรโมโลกว่าบุคคลจะไปพรโมโลกได้อย่างไรกาแต่พระองค์ผู้เป็นมุนี ลองเป็นผู้เสมอดิพรมของข้าพลงบุคคลจะเข้าถึงพรหมโลกได้อย่างไรพระเจ้าค่ะพระบรมศาสศดาตรัสว่าดูก่อนมาคะผู้ใดบูชายันครบทั้งสามอย่างผู้เช่นนั้นเพิ่งให้ทักเคนนยะบุคคลทั้งหลายยินดีได้เรากล่าวผู้นั้นว่าเป็นผู้ควรแก่การขอ ครั้นบูชาโดยชอบอย่างนั้นแล้วย่อมเข้าถึงพหม,มโลกจากนัมรุตโองค์ทรงอธิบายถึงเรื่องยันว่าคือการถวายทานต่อบุคคลผู้ควรบูชาที่จะต้องทำจิตให้เลื่อมใสทั้งก่อนให้ขณะให้และหลังให้และสมงประกาศอริยสัจสี ซึ่งเป็นทางไปสู่พระนิพพานมาคมันนบครั้นได้สดับแล้วก็เข้าใจแจ่มชัดว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าคือสัพพัญญูผู้รู้แจ้งที่สุดและวิธีการทำบุญให้ได้บุญมากที่สุดก็ต้องทำกับทักคินในยบุคคลและได้รู้ว่าหนทางไปสู่พรหมโลกกระทั่ง ล่วงเลยไปสู่นิพพานนั้นมีหลักปฏิบัติอยู่ในพระพุทธศาสนาจึงเกิดความเลื่อมใสได้ทูลปฏิญ,ญาณตนเป็นอุบาสกพู้ถึงไตรสรณคมเป็นสรณะตลอดชีวิตเห็นไหมจ๊ะว่าพระบรมศาสดาทรงเป็นผู้ฉลาดในการแนะนำหมู่ชน ให้หันมาศึกษาคำสอนอันบริสุทธิ์โดยไม่ได้ตำหนิลัทธิใดเลยคือจะทำบุญสงเคราะห์โลกหรือทำกับทักขินอนย,ยบุคคลก็ต้องทำด้วยใจใสๆแล้วถ้าจะให้ได้บุญเต็มที่ก็ต้องทำให้ถูกแหล่งแห่งเนื้อนาบุญด้วยบุญก็จะได้หนุนนำให้ไปสู่เทวโลก รมโลกและก็ถึงนิพพานในที่สุดดังนั้นท่านใดที่ชอบทำสังคมสมเคราะห์ช่วยเหลือเพื่อนร่วมโลกหลวงพ่อขออนุมโมทนาบุญด้วยแต่อย่าลืมทำบุญกับประสงค์ผู้เป็นเนื้อนาบุญอันเยี่ยมของโลกชีวิตของเราก็จะได้เข้าถึงความเต็มเปี่ยมบริบูรณ์ ทั้งทางโลกและทางธรรมก็ทั้งได้ไปถึงที่สุดแห่งธรรมกันนะจ๊ะในที่สุดนี้หลวงพ่อขอหน่วยพรให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญให้ประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนาให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้นให้มีสุขภาพพรรณนามัยสมบูรณ์แข็งแรงมีอายุขายยืนยาวไปสร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงมัญญาสว่างสวยัยได้เข้าถึงพระธรรมกายโดยง่ายได้เร็วพลันจงทุกท่านเธอธรรมกายเจดีมณีอนัอนตน,นจักรวาลอำนวยสุขทุกสถานราบนิพพานถึงสุขแห่ง สนารวมกันสถา